อ้าวอ้าวอ้าว
โทรศัพท์แม่แล้วป่ะเนี่ย
ได้ค่ะ
โอ้โหมึงนี่นะไวจริงเลย
หนูเจ็บ หนูเจ็บด้วย
ทำไมจะถ่ายอะไร จะถ่ายอะไร
เฮ้ยยังหมดแล้วเนี่ย
ถ่ายอะไร
เฮ้ย ยังหมดแล้วเฮ้
แบตแม่จะหมดแล้วน่ะ
ย
ไหนดูดิมาดูดิ
ชาร์จแบตเลย
นี่ที่ชาร์จแบตอยู่นี่เนี่ย
ชาร์จแบตให้แม่เลย
ไหน
ไปไปเอาไอ้ตัวที่จำจำไม่ โทรศัพท์ในโทรศัพท์ในรถอะพี่นกไปซื้อยี่สิบบาทแพงพังเร็ว
โธ่ยี่สิบบาท
เออ
เต้นเต้นให้ดูหน่อย เปิดเปิดเปิดเพลงเต้นดีกว่า
เต้มึง
ฮะเปิดเพลงเต้นดิ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อน
ไอบอกว่าให้ให้เล่นอ่ะ
แม่เล่นนะ
ยังไม่ได้
จะจะเล่นนะไม่จับเล่นนะ
แม่ยังไม่ได้บอกเลยให้เล่นเลยนะปอย
วันวันในวันเนี้ยจับอ่ะ
ใคร
เอา เอาโทรศัพท์ไป
ไม่เป็นไรพูดไปฟังก็อยู่กันนะเสร็จ
เล่นเลย
อ่ะพี่
เรียบร้อย
เฮ้ยไปไหน
อยู่ที่ไป ดึงเสื้อพ่อ
ไปไหน
ของไม่เก็บ
ไหนค่ะ
อย่าดึงจะดึงทำไมอ่ะ
เดี๋ยวอยู่กับพี่ปอเดี๋ยวพี่ปอมาอยู่เนี่ย
อืม
นั่งดีๆเป็นสาวเป็นนาง
แล้ว
เนี่ยเนี่ย
ไม่เอาวางวางลงเดี๋ยวแบตหมด
เอ
ใจแมวเนี่ย
อ
อะไร
จะแบบอยู่ โอ้ย
เอา
โอ้ใจแมว
ไหนเต็ม
โอ้ เจ็บเจ็บ
ไหน
เนี่ย
เพิ่งสิบเก้าเองพอพอวาง
เราจะเบา เย็น
หนึ่ง
เอาแล้ว
สอง
เอาแล้ว
ยังไม่หา
แม่ค้า
โอ้ยเอ้ย ทำมาเธอเองมาแต่ทั้งหมดอะ
อ้าวเริ่ม
ตามมาเจอจ้ะทั้งหมดตามมา
อ้าวไปขอป้าเลยป้ารวย
เร็วเร็ว
ฮะ
เร็วดิ
เนี่ยเวลาของตัวเองเสียบแล้วพังเลย
เออ
เล่นแล้วพังเลยสมน้ำหน้า
ทำไม
แต่นะนะแป๊ะบอกว่าไอ้รูจุกมัน
รวย
ไปซ่อมไม่ไม่แพงนะแป๊ะของเคยไปซ่อม
ก็ใช่มันฮะ
แต่แต่แต่รู้ไหมว่าถึงต่อให้ไงมันก็ไม่เอามันก็ไม่ค่อยจะติดตามของตัวเองอะแต่มันจะเอาของพ่อกับแม่เล่น
ไม่นอนนะคะ
อืมแน่นอนนะคะ
นิสัยไม่ดี
ทำไมอ่ะ
ชอบชอบแย่งของคนอื่นเล่น เวลาของตัวเองพังอะ
ใจเย็น
ฮะ
ใจเย็นได้
เออจะเอาคนแบบเล่นอีกอะ
แน่
ย่อย่อแล้ววะ
แน่เอานี่ไหม
นี่ อยู่กับน้าแสบเดี๋ยวน้าแสบให้เล่นโทรศัพท์
เดี๋ยวได้
อ่าเดี๋ยวจะอยู่ด้วยกันเดี๋ยวจะให้เล่นเอาปะล่ะ
เอาเปล่าเพราะแม่วันนี้แม่ให้ไป
เก่าอ่ะ โอ้ แหม
อ่ะเดี๋ยวให้โทรศัพท์เล่นเดี๋ยวอยู่กับน้าป่ะ
อยู่เป็นเพื่อนพี่ปอพี่ปอเขาจะ มาอยู่นี่ โอเคป่ะ ให้พี่ปอเลี้ยง เลี้ยงด้วยลำแข้ง
ฮะ โอ้
พี่ปอเขามาสอบเดี๋ยวตอนเย็นเขามามั้ง
จอบเบื่อ
ฮะ
จอบ
เออมาสอบ
จับไหนอ่ะ
โรงเรียนไง
โรงเรียน
เออ
หนูอ่ะ
หนูว่า
จอบ
ยังไม่ได้สอบ เนี่ยตาหนูเป็นแผลแกเนี่ย
เฮ้ย ได้
ขยี้ขยี้ตาเนี่ย ไปดูในโทรศัพท์อะว่าเล่น